แชร์ข่าวเล่าเรื่อง อัปเดตครม.ไฟเขียว ฟรีค่าทางด่วน 2 สายรับวันหยุดยาว 4-7 กันยายนนี้ 4 วันรวดนะคะ 25 สิงหาคม 2563 นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่า ครม.อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมการใช้ยานยนต์บนทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา และทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 สายถนนวงแหวนรอบนอก กรุงเทพมหานคร หรือถนนกาญจนาภิเษก ตอนบางปะอิน บางพลี และตอนพระประแดงบางแค ช่วงพระประแดง ต่างระดับบางขุนเทียนนะคะ ตั้งแต่เวลา 0.01 นาฬิกาของวันที่ 3 กันยายน 2563 ถึงเวลา 24.00 นาฬิกาของวันที่ 8 กันยายน 2563 ตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอ ทั้งนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากมติครม.เมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมา ที่กำหนดให้วันที่ 4 กันยายน และวันที่ 7 กันยายน เป็นวันหยุดราชการเพื่อชดเชยวันหยุดช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2563 ทำให้มีวันหยุดราชการต่อเนื่อง 4 วัน จึงคาดว่าจะมีประชาชนจำนวนมากเดินทางออกจากกรุงเทพมหานคร เพื่อไปท่องเที่ยวพักผ่อนและทำกิจกรรมอื่นๆในต่างจังหวัด ดังนั้นการยกเว้นการจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางดังกล่าว จะทำให้การจราจรมีความคล่องตัว ประชาชนสามารถเดินทางได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น รวมทั้งเป็นการลดการใช้พลังงานของประเทศ อันเนื่องมาจากการจราจรติดขัดหน้าด่าน และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน